การประกาศว่าจะนำคนเสื้อเหลืองออกมาชุมนุมต่อต้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติในวันที่ 30 พฤษภาคมของนายสนธิลิ้มทองกุลนะครับอาจจะไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้เหมือนในอดีตอีกแล้วเนื่องจากผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นั้นต่างรู้จักตัวตนที่แท้จริงของนายสนธิหมดแล้วว่าตัวของเขานั้นทำการทุกอย่างนั้นเพื่ออะไรไปติดตามได้ในรายงานครับ
แม้พลังมวลชนที่นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ประกาศว่าจะนำมาชุมนุมเพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติที่เสนอโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิ อาจจะไม่มากเหมือนเก่าเนื่องจากได้เสื่อมสลายไปจากการนำที่ผิดพลาดและการยกย่องอุดมการณ์ที่ล้าหลัง แต่นายสนธิที่เคยประกาศสงครามครั้งสุดท้ายจนนับครั้งไม่ถ้วน ก็ยังประกาศว่าจะนำกลุ่มพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งสุดท้ายอีก ผ่านจากเรื่องนี้ไปจะไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองอีกเด็ดขาด คำพูดของนายสนธินอกจากจะแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รู้สึกละอายใจต่อคำพูดของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาแล้ว อย่างสะท้อนความเป็นตัวตนของเขา ที่มักพูดกลับไปกลับมา จนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีมวลชนอีกจำนวนหนึ่งยกย่องศรัทธาต่อตัวเขาในฐานะผู้นำ เช่นนายสนธิเคยปราศัยว่าการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้ปูทางไปเล่นการเมือง หากวันใดที่เขาตั้งพรรคการเมืองให้สุภาพสตรีใช้รองเท้าป่าหน้าได้ แต่สุดท้ายนายสนธิก็ไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ แล้วชูตัวเองเป็นหัวหน้าพรรค หรือการร่วมกับสสประชาธิปัตย์บางกลุ่มในการโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เมื่อสมประโยชน์กันก็ยกย่องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นพรรคการเมืองมีคุณภาพ แต่เมื่อไม่สมประโยชน์หรือนายอภิสิทธิ์ไม่สามารถให้ได้ตามที่ร้องขอ นายสนธิก็จะใช้วิธีการปราศัยโจมตีผ่านสื่อของตัวเอง
การบำบัดให้ประชาชนก็เลยออกด้วยวิธีการซุบซิบนินทาใส่ร้ายด่าแม่ การปล่อยข่าวการป้ายสี การแสดงความกักขระหยาบคายเพื่อบำบัดความเครียดแค้นของประชาชนและการด่าอย่างถึงพ่อแม่เป็นความชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายท่านปรีดีพนมยงค์ในโรงภาพยนตร์ว่าท่านปรีดีคือผู้ที่ลอบปลงพระชนรัชกาลที่ 8 หรือใส่ร้ายพลตรีจำลองศรีเมืองว่าเป็นคนพาคนไปตายหรือใส่ร้ายหาว่าผมนั้นบินไปเมืองนอกเพื่อรับเงินทักษิณมาล้มการ ชุมนุมเห็นหรือยังพี่น้อง มันไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหมใช่พี่น้อง พรรคประชาธิปัตย์จึงได้ถูกยกย่องในฐานะที่เป็นบิดาแห่งการซุบซิบนินทาด่าแม่และใส่ร้ายผู้อื่น
แม้นายสนธิจะโจมตีพรรคประชาธิปัตย์แบบสาดเสียเทเสีย แต่ที่แปลกกว่านั้นคือการมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บางคนออกมายกย่องและสนับสนุนให้นายสนธิ นำมวลชนมาต่อต้านพระราชบัญญัติปรองดอง โดยพวกเขาไม่สนใจเลยว่า ก่อนหน้านี้นายสนธิเคยประณามพรรคตัวเองไว้อย่างไร และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่นายสนธิเคยพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์คือพรรคที่ ออกกฎหมายขายชาติ 11 ฉบับ และจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่ได้มีการแก้ไขเลย ประชาธิปัตย์เป็นคนที่ทำให้ประเทศไทยจะต้องขายทรัพย์สินทุกอย่างให้กับฝรั่ง แล้วเอาทรัพย์สินที่ฝรั่งซื้อไปในราคาถูก100 บาทซื้อไป10 บาท เอากลับมาขายคนไทยบังคับให้คนไทยต้องมาผ่อนหนี้ผ่อนสินในราคา100 บาทเต็ม การแต่งตั้งตำรวจในยุคพรรคประชาธิปัตย์คือการเรียกเงินทุกคนหมดเลย
ไม่เพียงแต่นายสนธิจะเคยโจมตีพรรคประชาธิปัตย์อย่างรุนแรง และต่อมาสสพรรคประชาธิปัตย์บางคนจะยกย่องและคิดจะยืมมือนายสนธิในการชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองเท่านั้น แม้แต่คนที่เคยเป็นแกนนำพันธมิตรด้วยกันอย่างนายสมศักดิ์โกไสยสุข ก็เคยออกมาเปิดโปงถึงความไม่โปร่งใส เกี่ยวกับเงินบริจาคเข้าพรรคการเมืองใหม่จำนวน 3 ล้านบาท ที่นายสมศักดิ์แสดงความสงสัยว่า นายสนธิอาจเกี่ยวข้องกับการอมเงิน
คุณสนธิบอกว่าบริจาคเงินให้พรรค3 ล้าน
อืม
ผมก็กำลังตั้งกรรมการตรวจสอบ ถ้าหากไม่เจอคุณสนธิต้องบอกว่าคุณบริจาคผ่านใคร
ครับ
ถ้าแสดงว่าคนนั้นอม
อืม
นะเพราะว่าต้องกำลังให้คณะกรรมการตรวจสอบย้อนหลังว่า
แล้วเจอไหมฮะ3 ล้านเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่เจอ
ครับ
นะยังไม่เจอแต่กำลังตรวจสอบอย่างละเอียด
ถ้าไม่เจอต้องไปยังไงต่อฮะ
ถ้าไม่เจอก็ต้องให้คุณสนธิตอบมาที่ว่าคุณให้ใคร
ครับ
ถ้าคนนั้นรับไปแสดงว่าคนนั้น
แสดงว่ามีคนอมเงินในพรรคการเมืองใหม่
อมเงินในพรรคการเมืองใหม่ถ้าเป็นเรื่องจริงเพราะผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
ฮะ ครับ
นะแต่นั้นต้องตรวจสอบเพราะมันพูดไปแล้วพรรคเสียหาย
ไม่เพียงจะเรียกร้องให้นายสนธิชี้แจงเรื่องเงินบริจาคที่หายไปเท่านั้น นายสมศักดิ์ยังเคยเปิดประเด็นถึงนายสุริยสัยกตศิลาผู้ประสานงานกลุ่มพันธมิตรเกี่ยวกับการติดค้างเงินพรรคจำนวน 600,000 บาท ซึ่งก็ทำให้สมาชิกหลายคนถึงกับตะลึงเมื่อรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของแกนนำที่พวกเขาศรัทธา ยังไม่นับเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือคนเสื้อเหลืองที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุม ที่บรรดาแกนนำกลุ่มพันธมิตรแทบไม่เคยพูดถึงหากไม่มีนโยบายเยียวยา โดยไม่เลือกสีแบ่งข้างของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มคนเสื้อเหลืองเหล่านี้จะได้รับการเยียวยาช่วยเหลืออย่างทั่วถึงหรือไม่ ดังนั้นการประกาศกลับมาชุมนุมอีกครั้งของนายสนธิลิ้มทองกุลภายใต้การสนับสนุนของสสพรรคประชาธิปัตย์บางกลุ่มจึงอาจไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้เหมือนเก่า เนื่องจากทั้งคนเสื้อเหลืองและคนไทยส่วนใหญ่ต่างรู้จักตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาหมดแล้วว่า จริงๆแล้วพวกเขาสู้เพื่อใคร ทีมข่าว DNN รายงาน